สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชฟแต้วค่ะ
เชฟเจมส์ครับ
งงอะสิว่าทำไมถึงเป็นเชฟ
เชฟ เพิ่งแต่งตั้งกันเมื่อกี้
เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำอันนี้ มันคือ DIY การทำซูชิค่ะ ด้วยตัวเองนะ
เออ
เพราะเห็นข้างหน้าไหมคะ มันคือวัตถุดิบที่เราจะทำในวันนี้ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะว่ามันคืออะไร แต่ว่าเห็นละ เนี่ย มันจะมีสีขาว สีดำ สีแดง สีเหลือง
อยากจะบอกว่าให้ลองดูด้านหน้าก่อนนะครับสิ่งที่เราทำมาอาจจะไม่เหมือนด้านหน้านี้ก็ได้
รูปด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นแบบประมาณนี้เลยค่ะ ตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยมันคือแบบข้าวจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่ดูแล้วมันใช้คำว่าลูกอมนะ
อาจจะเป็นขนมอะเนาะเป็นขนมมาทำ
งั้นเดี๋ยวบอกก่อนว่าอันนี้นะคะคือวัตถุดิบนะคะ ตัวนี้คือจะทำเป็นข้าวนะคะ แล้วก็เป็นตัวลายของ
Okay.
ตัวไหนคะตัวนี้คือตัวสาหร่ายนะคะ ตัวสีแดงเนี่ยมันก็จะมีสองส่วนนะคะมันก็คือจะเป็นในส่วนที่เป็นไข่ใช่เป็นตัวแซลมอนทำเป็นตัวแซลมอนแล้วก็ตัวไข่ปลาใช่ครับไข่กุ้งตัวนี้ ใช่ เป็นแม่พิมพ์ที่เราจะเอาตัวขนมชิ้นเนี้ยกดลงไปเป็นแม่พิมพ์นะคะ
พูดเยอะละ ลองทำเลยดีกว่าละกัน
ซึ่งจะบอกว่าการทำเนี่ยเราจะแยกกันทำนะครับ
อันนี้หาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ ราคาแบบไม่แพงเลย คือเด็กๆน่าจะแบบชอบจับต้องได้ 20 บาทค่ะ
ครับจะบอกว่า Only at 7 ก็คือมีขายเฉพาะที่เซเว่นแต่จะมีทุกสาขาหรือเปล่าก็ต้องไปดูแถวบ้านนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวเรามีการบอกว่าให้คะแนนด้วยนะความสวยงาม
โอ้โห
ชิมด้วยชิมด้วย เดี๋ยวจะมีแบบนักชิมมาชิมให้ ตามสูตรตามสูตร
มา
เริ่มต้นค่ะ เราจะขอทำ ข้าวปั้นก่อน
ครับเราจะเริ่มที่ข้าวปั้นกันก่อน
อุ้ย มันคือลูกอมจริงๆอ่ะ มันคือลูกอมที่มันแบบคุ้นน่ะ รสสไปซ์เหรอ
นี่นะครับ อันนี้ก็คือตัวข้าวถ้าเทียบแล้วมันก็คือข้าวนั่นเองสูตรของมันอย่างแรกก็คือเอา สองส่วนมาผสมกัน
ถูก อันเนี้ยมันคือทั้งหมดจะมี4ชิ้น 1แหละคือข้าวหน้าปลาแซลมอน
อันที่สองจะเป็นข้าวหน้าไข่หวานครับอันที่สามจะเป็นข้าวหน้าอะไรไข่หอยเม่นไข่หอยเม่นแล้วก็อีกอันนึงข้าวหน้าไข่กุ้งสาหร่ายไข่กุ้ง
อย่างแรกนะครับเขาก็จะให้เอาสองอันผสมกัน ผสมกันก่อน ผสมกันเสร็จก็จะแบ่งบางส่วนมาเก็บไว้นะครับ
อันเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นในนี้นะ คือสำหรับแม่พิมพ์อันเนี้ยคือข้าวนะ แต่เราอยากจะทำแบบนี้จังเลยอ่ะ ไม่ใช่สิ <laughs> คือแบบ
โอ้โห เหมือนมืออาชีพน่าดู
โอ้ยความเป็นข้าวก็มานะ มันแบบเล็กๆอ่ะ เหมือนแบบมันมีรอยหยักอ่ะ มันมีแบบเหมือนเห็นว่ามันเป็นแบบ ข้าวปั้น โอ้
ผมจะทำไข่ปลานะครับดูนะครับพอออกมาแล้วเนี่ยก้อนก็จะเป็นสีอย่างนี้นะครับแดงๆไข่ปลา
แล้ว โอเคค่ะ นี่ไง
หลังจากที่ผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมง
ถูกต้องโอ้โหนั่งปั้นแบบงี้งี้งี้กันเลยอ่ะ
โอ้ ดูแล้วไม่ใช่งานถนัดจริงๆเลย
แต่ว่าเห็นแล้วไหมคะ
ได้ผลงานออกมาแล้ว
นี่หลังจากแบบว่าที่ปั้นกันแบบใช้เวลาของแต้กับของเจจะเห็นว่าแตกต่างกัน
เออยอมยอมยอม
เยอะเลยนะ เยอะเลยนะ
ยอมครับอันนี้ยอมจริงๆเลยเขามีความเป็นกุลสตรีมากกว่าที่คิด
แต่เราฮะ เฮ้ยตอนแรกไม่เราก็ทำเหมือนแบบเฮ้ยเราไม่รู้ไงว่าทำยังไงแต่พอหันมาดูเจมเฮ้ยเรารอดว่ะงานเนี้ยคือแบบ
ตาย
คือแบบปลื้มปิ่มอ่ะคือแบบภูมิใจในฝีมือ
ช่วยซูมหน้าหน่อยได้ไหมช่วยซูมหน้าหน่อยหมั่นไส้หน้ามากอะขอบอก
หน้ามัน
โอ้ยสุดๆอะ
โอเคแล้วเรามานี้ดีกว่าตัดสิน
แต่ว่าคนที่ตัดสินไม่ใช่เรา
ถูกต้องเดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญนะคะ
หน้า
ให้น้องเขาอ่ะมาช่วยตัดสินว่าเขาจะเลือกอันไหน
ชอบอันไหนมากกว่ากัน
ถูกเอาละค่ะ
แขกรับเชิญเรามาแล้ว
แขกรับเชิญนะ
คือน้องโปรดปรานนี่เอง
แนะนำตัวค่ะน้องปลดปลาสวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอ่ะค่ะเดี๋ยวน้องปลดปลาช่วยเลือกว่าชอบอันไหนเลือกเลย
ชอบอันไหนครับชี้เลยครับ
เดี๋ยวหนูชอบอะไรหนูชอบอะไรหนูชอบอะไรหนูช
ไม่ทันแล้วครับ ชอบอันนี้เหรอครับ
อบอันนี้อ๋อ
ชอบอันนี้
หนูชิมไหมหนูจะชิมไหมมันคือลูกอมอ่ะชิมหน่อยชิมหน่อย
ชิม ชิมเลยครับ
ชิมแล้วว่าเป็นไงลูก
เป็นไงครับ
อร่อยมันเหมือนลูกอมปะ
อร่อย ใช่ไหมรสชาติเป็นไงบ้าง
เปรี้ยว เปรี้ยวอุ้ยเปรี้ยว
เปรี้ยว
เฉลยก่อนละกันที่เปรี้ยวอ่ะขี้มือเจมหรือเปล่า
อ่า
อันนี้คือของเจมนะแล้วเป็นอันนี้อันที่แบบน้องเขาเลือก
ชนะอีกแล้วอ่ะ
อันนี้สวยไหม
ไม่สวยด้วย ตายแล้ว
จบรายการเพียงเท่านี้ค่ะถ้าอย่างนั้นนะ
เห็นไหม ไม่ว่าจะทำออกมาสวยขนาดไหนเนี่ยเด็กก็ไม่เลือกอยู่ดี
ถูกต้องโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเราสองคนก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ค่ะ
ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสัดีค่ะ
บ